มาตอบข้อสอบภาษาอังกฤษแบบง่ายๆภายใน1วิกับครูพี่ทาม์ยครับสำหรับข้อนี้เนี่ยนะฮะโจทย์อาจจะดูยาวนิดนึง แล้วก็เป็นการวัดเกี่ยวกับประเด็น conjunction นะฮะเป็นคำเชื่อมเพราะว่าดูจาก choice เนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าเขาต้องการดูคำเชื่อม เพราะว่าเป็นคำเชื่อมที่หลากหลายแตกต่างกัน แต่ทีนี้เนี่ยเอาจริง ๆ แล้วหลายคนเห็นปุ๊บเนี่ยคำเชื่อมก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับหลายคนก็จะคิดว่าเอ๊ะมันวัดเกี่ยวกับเรื่องของการแปลหรือเปล่าเป็น vocabulary หรือเปล่า ซึ่งปกติถ้าเป็นข้อสอบทั่วๆไปเนี่ยในบางกรณีนะครับเขาก็อาจจะวัดเกี่ยวกับเรื่องว่าใช้คำเชื่อมได้ถูกต้องตามบริบทความหมายไหมนะครับกับอีกบริบทหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะดูในส่วนของ part ที่มันเป็น structure ให้ครบก่อน เพราะว่า structure เนี่ยสามารถที่จะบอกได้เลยว่าเราควรจะเลือกตัวไหน อย่างกรณีข้อนี้เนี่ยสังเกตเห็นไหมครับว่า but however despite หรือว่า though นะฮะสี่ choice นี้เนี่ยนะครับทั้งหมดเป็นกรณีของ contrast หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นในเชิงความหมายที่เป็น contrast ไปทางเดียวกันเนี่ยเราอาจจะลองพิจารณาดูในส่วนของ structure ก่อนนะครับมันจะสามารถทำให้เราทำข้อสอบได้ง่ายและไวขึ้น อย่างกรณีข้อนี้นะครับเราก็จะดูเขาบอกว่า his detailed proposals were practical and successful แล้วก็ comma แล้วก็ขีดเส้นใต้ แล้วก็บอกว่า he was also concerned about the fragmentation and decentralization of the city ลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเห็นปุ๊บแล้วตอบได้โดยทันทีเลยด้วยซ้ำนะ ถ้าเกิดว่าแม่นเกี่ยวกับstructure เนี่ยนะครับ ก็คือ choice ข้อที่ 1 นั่นเอง but นะฮะ ถามว่าทำไมเรารู้ว่าต้องตอบ but เพราะโครงสร้างประโยคเนี่ยนะฮะ มันจะมี clause ข้างหน้านะ subject บวก verb ก้อนข้างหน้า เสร็จปุ๊บ comma อันนี้เป็นหัวใจเลยนะฮะ ขาดไม่ได้ comma แล้วก็มีต่อด้วยเราเรียกว่า coordinating conjunction นะก็คือเป็นกลุ่มที่เราเรียกสั้นๆว่า boy fans นะฮะ boy fan ก็ B ย่อมาจาก but นะฮะ O ย่อมาจาก or Y ย่อมาจาก yet นะฮะ F ย่อมาจาก for นะฮะ A ย่อมาจาก and นะครับ N ย่อมาจาก nor แล้วก็ S ย่อมาจาก so แล้วก็รวมไปถึง semicolon ด้วย พวกนี้จะอยู่ในโครงสร้างแค่นี้เลยกลุ่ม boy fans แค่นี้เลยคือ subject บวก verb comma แล้วกลุ่ม CC ก้อน boy fans เนี่ยนะครับแล้วก็ตามด้วย subject บวก verb ซึ่งมันตรงกับข้อนี้เนี่ยชัดเจนมากที่สุดเลย เราก็เลยตอบได้โดยทันที ส่วนกรณี choice อื่นอย่าง however อันนี้เนี่ยเป็น conjunctive adverb นะครับ มันจะเป็นขอชื่อย่อว่าเป็น CA แล้วกัน CA ขึ้นต้นประโยคปุ๊บ แล้วก็ comma แล้วเป็น subject บวก verb หรือเป็น subject comma แล้วค่อย CA แล้ว comma แล้ว verb นะในรูปแบบนี้ ซึ่งไม่ใช่โครงสร้างที่เราเห็นในข้อนี้ และนะฮะส่วน despite เนี่ย despite มันจะตามด้วยคำนามครับนะ despite หรือ in spite of นะจะตามด้วยคำนาม ซึ่งอันนี้เราเห็น he was ใช่ไหมเป็น subject บวก verb เป็น clause ชัดเจนเพราะเนี่ยไม่ใช่แน่ๆ ส่วนข้อสุดท้ายนะฮะthough เนี่ยนะฮะมันจะอยู่ในกลุ่ม though even though หรือ although นะฮะสามก้อนนี้ though even though although เราเรียกว่า subordinating conjunction ซึ่งเขาจะอยู่ในโครงสร้าง 2 แบบครับ แบบแรกถ้ามันขึ้นต้นประโยคเลยนะฮะมันจะกลายเป็น Though subject บวก verb comma ตรงกลางแล้ว subject บวก verb แต่ถ้าสมมติว่านะฮะมันอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ 2 ก็คือ ถ้าเป็น subject บวก verb แล้วก็มี though อยู่ตรงกลาง อันนี้ไม่ต้องมี comma แล้วนะครับ แล้วก็เป็น subject บวก verb เลย เพราะฉะนั้นแต่ choice แต่ว่าข้อนี้เนี่ยโจทย์เนี่ยเขามี comma ให้ มันจึงตอบได้เพียงข้อเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ choice ข้อที่ 1 แบบเห็นปุ๊บตอบปั๊บได้เลยนะเห็นไหมฮะรู้โครงสร้างปุ๊บเนี่ยการทำข้อสอบก็จะง่ายแล้วก็ไวขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูความหมายสักนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่า his detailed proposals นะก็ proposal อาจจะเป็นรูปแบบเป็นโครงการนะฮะหรือว่าเป็นบทคัดย่อหรืออะไรเงี้ยแปลได้หลากหลายก็ต้องดูตาม ดูตาม context อีกทีนะฮะ เพราะฉะนั้น proposals ที่เหมือนแบบมีรายละเอียดต่างๆ ของพวกเขาเนี่ยนะฮะมัน were practical ก็คือมันเอาไปใช้ได้จริงอ่ะแล้วก็ successful แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ but แต่ทว่านะฮะ he was also concerned เขาก็ยังรู้สึกแบบกังวลอยู่นะฮะabout the fragmentation เกี่ยวกับ fragmentation ก็คือการแยกส่วน and decentralization of the city เพราะฉะนั้นจริงๆ fragmentation มันแปลว่าการแยกส่วนการเหมือนแบบกระจายการเหมือนแบบแตกออกอะไรเงี้ย แต่ในกรณีแบบนี้พอมันมาอยู่ใน context ของ the city นะฮะ of the city แสดงว่าเป็นการเหมือนแบบประมาณว่าการกระจายอำนาจนะฮะ การแตกอำนาจ การแยกอำนาจออกเนี่ยเพราะ decentralization ก็เหมือนกันก็คือการเอาอำนาจออกจากศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นก็คือลักษณะ fragmentation ที่นี้เนี่ยก็จะแปลเหมือนประมาณว่าการกระจายอำนาจและแล้วก็การเอาอำนาจออกจากศูนย์กลางของเมืองนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการแปลมันก็ต้องดูตามบริบทด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญเลยสำหรับข้อนี้ ถ้ารู้โครงสร้างเห็นปุ๊บแล้วตอบได้ใน 1 วิแน่นอนครับ